อันนี้เลยแคมเปญมาครับ
มิเนเร่
บอกรักให้โลกรู้ครับ
ใช่ครับ วันนี้ก็ดีใจแล้วก็เป็นเกียรติมาก ๆที่ทาง
ครับ
Minere ได้เชิญหนูกับเฮียให้มาเป็นส่วนหนึ่งในการ Crush บอกรักให้โลกรู้กับแคมเปญ Crush on You ครับ ดีใจมากเลย
ใช่ครับผมก็อยากให้ทุกคนช่วยกันรักโลกนะครับเพราะว่าโลกมีใบเดียวนะครับผมโลกก็เป็นสิ่งที่สำคัญต่อเราก็อย่าลืมมา
สี่ล่ะ
crush บิดขวดนะครับผมแล้วก็เอาขยะเนี่ยไปรีไซเคิล
เอา บอกรักโลกแล้ววันนี้
ใช่ครับ
บิดบอกรัก
บอกรักใครบ้างอ่ะ
วันนี้บอกรัก
อ่ะแต่ละคนเวลาบิดแล้วเราจะบอกรักใครฮะ
เอออันนุนิวนุนิว
อ่ะพี่ นุนิวก่อนนุนิวก่อน
เวลาบิด
บิดแล้วบอกรัก
เวลาบิด
แล้วบอกรักใคร
ใคร
มันเป็นโปรเจกต์ไงแบบบิดบอกรัก
ล่ะครับ อ๋อ บิดบอกรัก เนี่ยบิด
โอ้ย
เอ้
บิดได้ไหม
เล่น
ย
เอาก็บิด
มีเฮียเลยเหรอ
บิดกล้าม
เออบิดเฮียไปเลย
นั้นบิดเฮียให้เป็นเกลียวเลยมา
แต่บิด
โอ
เฮ้ยทำไมหรอ
้ ได้รักมากๆเหรอฮะ
อะไรนะฮะ
ได้รักมากๆเหรอคะ
น่าจะเจ็บมาก
<laughs> อ่ะแล้วเฮียราคาเฮียราคา
ครับผม
บิดปุ๊บแล้วจะบอกราคาอะไรยังไง
บิดบอกรักเหรอ ต้องบิดก่อนถึงจะบอกรักใช่ไหม
ใช
อ่ะลองบิดดูสิ่
ลองบิดให้ดูหน่อย
เออบิด
เออ
บิดทั้งตัวดีไหม
โอ๊ยเจ็บเจ็บเจ็บ
กลับ เอ
<laughs>
ยังไม่ได้ออกแรงเลย
อ
เนี่ยหนูเรียนมาเยอะนะ
เออเก่งอย่ามาเก่งนะ
เออได้ขึ้นมาเยอะ
เอา วันนี้รับงานคู่วาเลนไทน์เลยทีเดียว
ครับ
เป็นไงบ้าง
อ๋อใช่ครับ จริง ๆ ก็ วันวาเลนไทน์ก็แค่วันวันหนึ่งครับ
หรอ
เพราะว่า
ว่าอะไร
ทุกๆวันก็คือ
วาเลนไทน์
วาเลนไทน์อยู่แล้ว
หรือเปล่า
เออ
ไม่หนูจะบอกว่าวันแห่งวันความรักเนี่ยมันมีทุกวัน
เออ
วันวาเลนไทน์ก็เป็นวันสื่อความรักที่แบบว่าเป็นตัวแทนของวันสำคัญอย่างหนึ่งแต่ที่จริงวันความรักมีทุกวันครับ
เออ
อืม
แต่วันนี้ก็คืออยู่ด้วยกันทั้งวันเลยใช่ไหมคะ
อยู่ทั้งวันตั้งแต่เช้า
ทั้งวันเลย
จนหมดวัน
ดีไหมครับดีไหมคะดีไหมคะ
หนูเบื่อหน้าเฮียยังเนี่ย
โอ้โฮ
ถ้าเบื่อหนูเฮียไปทำหน้าใหม่
เฮ้ย
เฮ้ยลงทุนสุด
พูดไปนะพูดไปนะพูดไปนะ
ไม่ทำไม่ทำเราเจอหน้าใหม่จริงงง
เออ
หนูเป็นไงลูก
ๆเบื่อยังฮะนุนิว
ถ้าเบื่อไม่อยู่มัน โอ้โฮ 2-3 ปีหรอก
เอ
โอ้ย
2-3 ปีที่ผ่านมาเป็นไงบ้างนุนิวกับการอยู่ข้างๆเฮีย
อ
ก็เป็นอย่างที่เห็นนี่แหละครับ
เออ
เออ
ก็เรียกว่ายังไงดีล่ะ รัก อะ วันวาเลนไทน์รักกันมากขึ้นเรื่อยๆครับ
อุ้ยปากหวาน
วันวาเลนไทน์ทั้งทีก็ได้ นิดหนึ่ง
ครับ
มีได้อะไรยังคะวันนี้
วันนี้ล่ะครับ
ดอกไม
ดอกไ
ดอกไม้
้
ม้
อะไรเฮีย
ได้อะไรบ้างยัง
นั่นสิได้อะไรบ้างอย่าง
ไม่มีครับ
เนี่ยก็รอซนๆให้ของ
โอ้ย
เออ
ปกติแต่ละปีเฮียจะมีเซอร์ไพรส์ไหมนุ
ปกติเฮียก็จะมีของ
เซอร์ไพรส์มาทุกรูปแบบแล้วฮะไม่มีเซอร์ไพรส์แล้วฮะ
ใช่ครับปกติเฮียมีเซอร์ไพรส์ตลอด
เออ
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 ไม่รู้วันนี้มีหรือเปล่า ถ้าไม่มีก็
หรือปีนี้หนูจะเซอร์ไพรส์เฮียกลับ
เซอร์
หนูเหรอหนูมีเซอร์ไพรส์จริงเหรอ
ให้คืนไง
ไม่มี
เฮ้ย
หรือว่าของอยู่ใต้โต๊ะ
เออ
อืมอย่าบอกนะ
อย่าบอก
อย่าบอกนะ
นี่ไงนี่ไง
อย่าบอกนะ
ผม
เออ
อย่านะ
จะเอามาซ่อนตอนไหน
อ่า ปีนี้ไม่มีเซอร์ไพรส์ถ้าบอกตอนนี้ก็ไม่เซอร์ไพรส์
เออ
เออ
ค่ำๆนะเราอ่ะ
ใช่ช่วงค่ำๆครับ
ปีนี้จะมีคอนเทนต์ให้เห็นกันให้ดูกันไหมสำหรับวาเลนไทน์สำหรับซีนุนิว
เดี๋ยวคืนนี้ก็มีไลฟ์กับทางบ้านฮะน่าจะวุ่นวายฮะทั้งยิ่มสองคนเลยครับผม
อ๋อ โอ้ย
อยากได้อะไรไหมอยากได้อะไรไหมปีนี้อันนู้นอยากได้อะไรไหมครับลูก
อยากได้อะไรอยาก
ลองพูดดูลองพูดดูลูก
บ้านไงหนูอยากได้บ้าน
เออ
ได้เงินครับ
เออเอาเท่าไหร่เอาเท่าไหร่เอาเท่าไหร่
หน้าสดนะ
เอาเท่าไหร่
อยากได้เงินเอาไปซื้อบ้าน
เออเท่าไหร่บอกเลข
เออถูกแล้ว
เออกี่หลัง
ลูกบอกเลขเลย
ซื้อบ้านไง
นี่อยากได้
บอกเลขเลย
ได้เดี๋ยวให้บาทหนึ่ง
สักกี่หลัง
โอ้โห
ไปรู้เลยเหรอ
อยากได้สัก
ให้บัตรไปรู้เลยเหรอ
อะไรนะครับ
เฮียเขาใช้บัตรไปรูด
บาทเดียวก็จะให้บาท
ให้เอาให้เฮียบอกให้บาทหนึ่ง
บาทเดียวครับ
อ๋อให้บาท
อ๋อ
บาทเดียว
เออ
เท่าไหร่ก็ได้ครับ
ก็ได้หมดอ่ะเฮีย
เออ
เยอะๆเลย
ล่ะ นี่เพิ่งผ่านตรุษจีนมาด้วยนะเฮียนะรวบยอดไหมฮะ
เออ
จริงๆผมไม่ได้มีเชื้อจีนขนาดนั้นครับผม
อ๋อ
อ๋อรีบไม่มีเชื้อเลย
ไทยแท้ไปเลย
รีบไม่มีรีบแท้ๆ
แต่ก็อยาก
ไปเวนั้นเลย
เลย
มีเชื้อครับ
เออ
เออ
ก็สามารถให้กันได้ครับผมอัง
ไปเวนั้นเลย
เออ
เปาฮะ
ดี
เออแต่ปีนี้โปรเจกต์พวกเราก็เยอะมากเหมือนกันถูกปะ
เยอะฮะเยอะแล้วเป็นโปรเจกต์ที่หนักด้วยฮะอย่าง Zomvivor เราก็ต้องไปเรียนแบบ
มีอะไรบอกผมหน่อย เออ
skill หลายอย่างครับผมแล้วการถ่ายทำแบบว่ายากด้วยฮะทางทีมงานก็พยายามทำได้เต็มที่ครับผมนักแสดงด้วย
ไปงานแล้ว
เออ นิวล่ะลูก
ครับอ๋อใช่ครับปีนี้ก็จริงๆ plan ไว้มีเยอะมากๆเลยครับ
คือซีรีส์ ซีรีส์
plan ไว้ตั้งแบบทั้งปีเลยมี project ไล่ๆๆๆเรียงมาเรื่อยๆครับก็
ใช่ใช่
อ่ะ
เดี๋ยวแต่ว่า project หนึ่งก็เมื่อกี้ Zomvivor ที่เฮียบอกครับแต่ว่าอีกอย่างหนึ่งก็ที่ผมเปรยๆมาสักพักหนึ่งแล้วครับ
อืม
Special Single ของผม
อ่า
อ่ากับพี่เผาคิมเหรอ
ใช่ ใช่ครับกับพี่พอลคิมก็อีกไม่นานครับไม่นานก็
อ่า วันนี้เลย
ยังไม่ใช่
ไม่ใช่
ไม่ใช่เร็วไป
ครับ
อีกไม่นานหนูไม่มันจะวันนี้ไม่กับพรุ่งนี้เนี่ยแหละ
<laughs>
เออ
เออ
ไม่ใช่ยังไม่เร็วๆนี้แต่ว่าอีกไม่นาน
เร็วๆนี้ อ๋อ
อ่า
อีกถึงข้ามเดือนไหมลูก
อีกกี่
เอ่อ
เอา
ประมาณครับ
ประมาณ
เออ
ประมาณ
ทำไมใช้เวลาทำนานเหมือนกันนะเพลงเนี้ยนิว
โอ้โฮตั้งใจทำมากเลยครับ
เออเออ
ไม่ว่าจะแบบทั้งตั้งแต่ร้องฝึกภาษาแล้วก็ไปร้องไปร่วมงานกับพี่พอลคิมที่นู่นด้วยไปถ่าย MV ที่นู่นด้วยครับใช่แล้ว
อ่า อ่า
เออ
ก็เหมือนเราต้องแบบ คุยกันระหว่างทีมเรากับทีมเกาหลีครับ
เกาหลี
เออ
ใช่ก็ร่วมกันร่วมด้วยช่วยกันครับใช่ก็เลย มีการ plan แล้วก็มีการ plan โพรโมตครับว่าอยากจะเลือกช่วงเวลาที่แบบดีที่สุด
อ่าแต่เฮียก็มีนี่มีเพลงประกอบ
อ่า
ใช่ครับตอนนี้
ละครใช่ไหมฮะ
ก็มีเพลงไปต่อครับผมใช่ครับทางช่อง3ครับ
เออ
ไปต่อช่องสาม
ผมก็เป็นเกียรติมากที่ได้ร้องนะครับผม
เออ
ฮะผมแล้วก็เดี๋ยวซิงเกิลผมก็จะมีเหมือนกันตอนนี้
นี่
เหลือ2เพลงแล้วครับผมมากำลังตัดสินใจอยู่ว่า
อืม
จะเอาเป็นเพลงไหนครับ
อ่า
แล้วก็เร็วๆนี้ก็ไม่น่าจะ ไม่เอาไม่พูดดีกว่า
เอา
อ๋อ
เดี๋ยว
อ้าว
เดี๋ยวไม่เซอร์ไพรส์
เวลาไม่อยากจำกัดเวลาไง
เดี๋ยวหลุด spoil
อ๋อเออเออเดี๋ยวมันกดดันเดี๋ยวมันไม่
เดี๋ยวทุกคนเราคาดหวังไง
เดี๋ยวกดดันเรา
ตรง
ใช่แต่ที่จริงก็อยากออกในช่วงที่เราพร้อมมากที่สุด
เดี๋ยวปล่อยไม่ตรง
เออ
เออแล้วเพลงคู่กันล่ะฮะจะมีกลับมาทำด้วยกันเมื่อไหร่ฮะ
เพลงคู่
ล่าสุดเพลงคู่เหรอครับ
เออ
เพลงคู่เหรอหนูหรือแต่งเพลงคู่
มีซีรีส์ก็ต้องเล่นด้วยกันอ่ะ
เออ
นั่น
เรายังมี
ใช่
ในเรื่องนั้น
อีกหลาย project ที่เราต้องทำด้วยกันอีกเยอะเลยครับเดี๋ยวเพลงคู่ก็ต้องมีสักวันหนึ่งครับ
เออ
เออ
ใช่
อยากไปเบื้องหลังกันบ้างยังคะมีความสามารถเยอะขึ้นแล้วอยากจะแบบไป
ผมปะ
ผมอยากนะ
ควบคุมทั้งคู่เลยอ่ะไปควบคุมงานเพลงทำเองอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ อ๋อนึกว่าหมายถึงว่าจะให้ไปจากตรงนี้ไปอยู่ข้างหลังเลย
ไปเลยอย่า
ก่อน
อ๋อ
เพิ่งหนูอยู่
อยู่ก่อน
ยังไม่
นี่ก่อน
ไม่ใช่ไหมนะ
ยังไม่ไป
เออยังไม่ไปเนาะ
ยังอยู่ ยังอยู่ก่อนครับเพิ่งอยู่มาแป๊บ
เห็นไหมฮะ
ทำงาน
เดียวเอง
เดี๋ยวนี้สู้ด้วยนะเดี๋ยวนี้ไม่ไปนะฮะให้ไปไหนไม่ไปเลย
เบื้องหลังบ้างอะไรเงี้ย
เออเลิศ
อยู่
เลิศจะอยู่ตรงนี้
ไล่ไปไหนไม่ไป
เอออยู่ตรงนี้แหละ
จะอยู่ตรงนี้แหละ
เออจะมีไหมอยากไปทำอะไรเบื้องหลังที่มันแบบดูโตขึ้นอะไรอย่างเงี้ยทำเพลงเองทำอะไรเอง
เออ ไม่เคยทำเหมือนกันนะครู
ก็จริงๆเรื่องเพลงอันนี้ก็ตอนนี้แบบ กำลังเรียกว่าสั่งสมประสบการณ์อยู่แล้วกัน ในอนาคตผมอาจจะแต่งเพลงเองก็ได้
เออ
เออนี่แหละ
นี
ใช่แล้วก็อยากเรียนดนตรีด้วยครับ
่
เอ้ย
จริงๆตอนนี้ผมแบบยังเล่นดนตรีไม่ได้นะครับอยากทำได้แบบแค่ร้องเพลงแต่ว่าถ้ามีเวลาตอนนี้แบบคิดไว้นะครับว่าอยากเรียนดนตรี
อ๋อ
อยากเล่นอะไรเป็นอันดับแรก
ถ้าอยากเล่นอ่ะอยากเล่นเอออยากเล่นอะไรเป็นอย่างแรกเปีย
อยากเรียนเปียโนครับ
เปีย
โน
เปียโนครับอยาก
โน
อยากเห็นนุนิวดีดกีตาร์เป็น
เรียนมากเลย
น้องเป็นเท่เลยอ่ะ
acoustic song สักหน่อย
เท่เลยนะครับ
เออเท่ๆไหม
อ๋อแต่เฮียอยากเห็นหนูเป่าขลุ่ยอ่ะเป่าขลุ่ยตีพิณ
เป่าคุย
ตีพินไปเลย
เอาที่บินไปเลย
เอาตกลงพิณ
ดนตรีไทย
เออ
ตกลงพิณหรือเอาขลุ่ย
ดนตรีไทยไง คุยแล้วกันคุยแล้วกัน
เอาเป่าคุย
หนูเป่าขลุ่ยผสมผสานแล้วเดี๋ยวเฮียเขาไปในนี่กูเจิ้ง
หนูเรียนไหมสมัยเด็ก
กูเจิ้ง
เจิง
ผสมผสานวัฒนธรรม
ไปทุกชาติเลย
อันนี้ก็น่าเล่นนะไวโอลินถ้าหนูเล่นอ่ะ
เออยังไงยังไง
ให้หนูเล่นทุกอย่างเลยเหรอ
เออไวโอลินเป็นยังไง
หนูเล่นไวโอลิน
เดี๋ยวหนูไปตีกลองดีกว่า
นั่นไง เออปึ้งปังปึ้ง
กลองหนูเคยตีแล้วนี่เฮียไง
เลิศ
เออ
ให้น้องเล่นให้ได้
<laughs>
จบจบ
จะให้น้องเล่นให้ได้
โอเคไหม
อย่า ให้เข้าเส้นมันไปเลยเอง
โอเคไหม
เออ
อ๋อ
ฝากอะไรนะ
โอเคมันจบไปหมดแล้วนะ
อ่ะฝากสองคนฝาก
ฝากผลงานฝากผลงานแล้วกันเดี๋ยวนี้
ผลงานค่ะปีนี้ทั้งปีเลยได้เห็นกันช่ำ
ไม่
แล้ว
ครับผมเดี๋ยวเราก็จะมีคอนเสิร์ต DMD Land นะครับผมสามารถมาดูได้มีไลฟ์ด้วยนะครับผมก็ฝากด้วยนะครับผมเร็วๆนี้นะครับผมภายในเดือนนี้แหละวันที่ 21วันหนู
21ครับที่ญี่ปุ่นครับ
ใช่ครับผม 21ที่ญี่ปุ่นนะครับก็ฝากด้วยแล้วก็เดี๋ยวเราก็จะมีคอนเทนต์อีกละ spoil ได้ปะเนี่ย
ลองพูดดู
ๆเร็วๆนี้
เดี๋ยวนี้
เราก็จะมีคอนเทนต์ที่ญี่ปุ่นครับเดี๋ยวไปดูกันว่า
เออ
เออ
จะมีอะไรครับผมก็ฝากด้วยทุกคนเลยครับผมแล้วก็ฝาก Survivor ด้วยครับตอนนี้ก็ผ่านมา 50% แล้วครับผมเป็นกำลังใจให้ทีมงานเบื้องหลังแล้วก็นักแสดงด้วยเพราะว่าสุดจริงเรื่องนี้นะครับผมรับรองว่าสนุกแน่นอนนะครับผมแล้วก็ซิงเกิลผมก็เร็วๆนี้นะครับผม
อืม นี่
อย่างที่บอกไม่อยากจำกัดเวลาตัวเองนะครับพร้อมอะไรเดี๋ยวผมก็จะให้ทุก
ได้เห็นกัน
spoil แล้วก็ออกมาเรื่อยๆครับ ใช่
โอเค
อ่ะนุนิวละฮะนุนิว
ครับ ครับผมแล้วก็ฝากรอข้ามฟ้าเคียงเธอด้วยครับซีรีส์คู่ของผมกับเฮียครับก็เดี๋ยว
ครับ
จ้ะ
จะตามมา
อืม
หลังจากซีรีส์ Survivor แน่นอนครับแล้วก็ฝากเพลงของผมด้วยครับล่าสุดก็เพลงเอ๊ะ
เออ
อืม
ยังอยากให้เปิดฟังน้องเอ๊ะกันบ่อยๆอยู่นะครับถึงแม้ว่าจะปล่อยมาสักแป๊บหนึ่งแล้วครับอยากให้เปิดฟังบ่อยๆแล้วก็ฝากรอ
อ่า เออ
Special Single ที่
ครับ
ผมได้ร้องกับพี่พอลคิมศิลปินชาวเกาหลีด้วยนะครับแล้วก็ฝากซิงเกิลหลังจากนั้นด้วยครับมีอีกหลายเพลงเลย
ไม่นุนิวอย่างล่าสุดเพลงเอ๊ะมันโดนเอาออกจาก TikTok
เออจาก
เออถามอีกแล้วได้ไม่รู้ในฐานะที่เป็นนักร้องทั้งคู่อะไรเงี้ยมันตอนนี้มันมีเขาแบบ เขาเรียกอะไรเขาเอาถอดหลายเพลงออกอะไรอย่างเงี้ยมีผลกระทบไหมเพราะว่าหลายคนก็ใช้สื่อแบบในแอปพลิเคชันนี้เอาไว้แบบโปรโมทเพลงอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆก็เห็นเหมือนกันครับแล้วก็รับรู้เหมือนกันแต่ว่า ก็ เราก็ทำอะไร
มันมีผลกระทบกับตัวเราบ้างไหมอ่ะมีผล
ทำมันไม่ได้เนาะ
อืม
กระทบกับเราบ้างไหม
อะไรนะครับ
เรามันมีผลกระทบกับเราบ้างไหม
กระทบไหมรวมกับการโปรโมทเพลงหรืออะไรอย่างเงี้ย
ก็คิดว่า อืกระทบไหม คือ
เป็นปัญหา
กระทบไหมก็ไม่ขนาดนั้นหรอก
เออ
ใช่เพราะว่าแฟนๆก็ยังเปิดฟังอยู่แล้วผมก็ยังได้แบบยังได้ร้องให้แฟนๆฟังอีกด้วยแฟนๆก็มีขอไปตาม
อ่า เออ
วิทยุคลื่นวิทยุ
คลื่น
อ่า
ต่างๆใช่ครับ
ก็คือช่วงนี้ก็คือใช้ช่องทางอื่นไปก่อนในการฟังโปรโมท
ใช่ครับ ใช่ก็คงต้องใช้ช่องทางอื่นรอไปก่อน
อ่าโอเคค่ะ
โอเคขอบคุณค่ะ
อะไรนะ อ่าให้ไปแล้วไง
ครับ
ก็พอ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เอาถ่ายรูป